สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Warhammer 40K วันนี้อยู่กับผม เจมส์จาก Nerd Rage Channel ครับ Warhammer 40K ครับ เป็น Tabletop Miniature War Game นะครับ หรือเกมวางแผนบนโต๊ะ ซึ่งธีม setting ของ Warhammer 40K นะครับ จะอยู่ในจักรวาลของ Grimdark นะครับ ซึ่งมีความไซไฟสูงนั่นเองครับ โดยจักรวาลนี้ครับ มีความขัดแย้ง มีสงครามนะครับ และจะกล่าวถึงช่วงเวลา 40,000 ปีข้างหน้าในอนาคตนะครับ ที่เต็มไปด้วยแบบการต่อสู้ ความโหดร้าย ความสิ้นหวังครับ ซึ่งต่อมาครับมวลมนุษยชาตินะครับ ได้ทำการแผ่ขยายอำนาจนะครับ ไปทั่วกาแล็กซี่ แล้วก็มีศัตรูมากมายครับ ตามดวงดาวต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ออร์คเผ่าพันธุ์ไทรานิดนะครับ แล้วก็ศัตรูตัวร้ายอีกหนึ่งก็คือพวกเคออนนั่นเองครับ พวกที่ใช้พลังแห่งความมืดนั่นเอง คุณจะได้รับบทบาทเป็นผู้นำกองทัพนะครับ ซึ่งจะมี faction ต่างๆ มากมายให้คุณได้เลือกเล่น และอีกอย่างหนึ่งครับ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะครับของแต่ละ faction เนี่ยก็มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนั่นเองครับ ผู้เล่นนะครับสามารถปรับแต่งกองทัพของคุณได้อย่างอิสระ ตั้งแต่การทาสีตัวละครขนาดเล็กนะครับ ไปจนถึงการวางแผนในการเล่นเกมนั่นเองครับ เกมนี้ครับถ้ามองจากภายนอกนะครับอาจจะเป็นเหมือนแค่เกมทอยหน้าเต๋าและขยับตัวละครครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้ครับมันมีความ deep ความลึกมากกว่านั้นครับ เพราะว่าคุณจะต้องวางแผนและการตัดสินใจครับ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์การรบจริงในสนาม Warhammer นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นมากกว่าแค่เกมครับ มันคือประสบการณ์และการรวมเอาศิลปะเรื่องราวต่างๆนะครับเข้าด้วยกันอย่างมีเสน่ห์นั่นเองครับ และพูดมาถึงจุดนี้นะครับ แน่นอนครับว่าการที่คุณจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล Warhammer ได้ครับ คุณจะต้องเริ่มจากการที่คุณเลือก faction ที่คุณชอบนะครับ แม้ว่าในอนาคตคุณอาจจะเล่นหรือสะสมโมเดลแตกครับ เรียกว่าแตกทัพมากกว่า1 faction ได้นั่นเองครับ แต่หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่หลายๆผู้เล่นครับ มักจะถามกันในคอมเมนต์ว่าถ้าอยากจะเริ่มเล่น Warhammer นะครับ ควรจะเลือก faction อะไรนะครับในการเล่น เพราะว่าการเลือก faction นะครับสำคัญมากครับ การเลือก faction แรกครับก็เหมือนเลือกเส้นทางการเดินชีวิตครั้งใหญ่ครับในวงการ Warhammer เพราะแต่ละ faction ใน Warhammer ครับจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบพิเศษครับ ซึ่งการเลือก faction นะครับถ้าเริ่มด้วยการเลือก faction ที่ไม่ซับซ้อนนะครับกลไกไม่เยอะเนี่ยก็จะทำให้คุณเรียนรู้ได้ง่ายครับและจะทำให้คุณเข้าใจในเรื่องของระบบเกมได้มากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ครับการเลือกเผ่าที่ตรงกับสไตล์ของคุณครับจะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกผูกพันกับทัพที่คุณเล่น และคุณก็จะได้พัฒนาตัวเองในระหว่างการเล่นนั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้าไปในร้าน Warhammer ครับและต้องการจะอยากจะเปิดทัพสักทัพหนึ่งครับคำแนะนำของคนส่วนใหญ่นะครับอาจจะให้คุณเลือกจากหน้าตาโมเดลที่คุณชอบ มันอาจจะทำให้คุณได้อรรถรสในการเล่น เช่นการประกอบการเพ้นสีการสะสมครับแต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจครับคลิปนี้ครับจะช่วยหยิบยกนะครับกองทัพที่คุณสามารถเล่นได้ง่ายนะครับเข้าใจได้ง่ายไม่ซับซ้อนและเป็นแนวทางให้คุณผู้ฟังช่วยประกอบการตัดสินใจนั่นเองครับ และเรามาพูดถึง faction แรกครับ faction นี้ครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก Space Marine นั่นเองครับ Space Marine ครับเป็นทัพซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคลาสสิกเนาะเป็นตัวคลาสสิกสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นครับถ้าคุณชอบโมเดลที่อยู่ในชุดทหารหุ้มเกราะครับมีความไซไฟแบบ Space Marine แบบที่คุณเล่นในเกมเลยนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นครับเพราะว่า faction นี้ครับไม่เพียงแต่มีความนิยมสูงครับแต่ด้วยความแข็งแกร่งของมันครับและมีความเป็นอเนกประสงค์มากเลยคือทัพ Space Marine เนี่ยแทบจะทำทุกอย่างได้ในทัพเดียวแล้วไม่ว่าจะตีใกล้ตีไกลมีรถถังมีการ deep strike แข็งๆเนี่ยคือทัพเนี้ยเรียกได้ว่าเขาอยู่มานานแล้วอ่ะเขามีแทบทุกอย่างแล้วก็ unit ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับ pool ในการเล่นเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยสามารถหยิบมาเล่นได้หลากหลายนั่นเองครับนอกจากนี้ครับ Space Marine ครับยังมี chapter แยกอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Ultramarine Blood Angel Dark Angel นะครับแต่ละทัพครับก็จะมีการเล่นและสไตล์ play ที่มันแตกต่างกันไปนั่นเองครับ ทัพที่2ครับที่คุณจะหยิบเข้ามาเล่นได้เนี่ยก็คือทัพอย่าง Imperial Guard นะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งเนาะสำหรับผู้เล่นที่จะเริ่มต้นครับกองทหาร Imperial Guard ครับเป็นหนึ่งในกองกำลังที่น่าสนใจครับและเหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น Warhammer 40K ครับด้วยความสามารถของกองทัพนี้ครับที่จะมี unit ที่ค่อนข้างเยอะและมีความใหญ่โตมีความหลากหลายครับพวกเขาครับยังมีความยืดหยุ่นในกลยุทธ์ในการเล่นครับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเลือกวิธีและปรับตัวให้เข้ากับสนามรบได้นั่นเองครับและกองทหารของเขาครับมีกองทหารที่หลากหลายเนาะทหารราบยานพาหนะนะครับรวมถึงอาวุธหนักด้วยทำให้ผู้เล่นนะครับสามารถเลือกกองทัพเนี้ยเอาไปเล่นสามารถตอบสนองสถานการณ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยได้ง่ายและมีประสิทธิภาพด้วยครับหนึ่งในจุดเด่นของ Imperial Guard นะครับนั่นก็คือสไตล์การเล่นแบบยิงแล้วเคลื่อนที่ครับซึ่งเน้นการโจมตีรูปแบบระยะไกลครับและเคลื่อนที่นะครับหน่วยทหารของคุณครับอย่างรวดเร็วเพื่อหลบหลีกการโต้ตอบของศัตรูนั่นเองครับการใช้ทหารราบจำนวนมากครับเพื่อกดดันศัตรูหรือการใช้อาวุธหนักครับเพื่อทำลายจุดสำคัญของทัพอีกฝ่ายครับความสามารถนี้ของ Imperial Guard ครับทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่และยังไม่คุ้นเคยกับเกมมากนักนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นทัพอย่าง Necron นั่นเองครับทัพนี้ครับจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์หุ้มเกราะโบราณเนาะที่สามารถฟื้นคืนชีพได้ง่ายครับไม่ว่าจะทำลายหุ่นมันไปกี่ครั้งเนี่ยทำลายโมไปกี่ครั้งเนี่ยมันก็จะลุกขึ้นมาครับมีชีวิตและช่วยคุณสู้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจุดแข็งของ Necron ครับคือความทนทานและความสามารถในการฟื้นฟูหน่วยทหารนั่นเองครับทำให้กองทัพของพวกเขาครับเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งและเดนตายครับกำจัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับซึ่งสไตล์การเล่นของ Necron เนี่ยจะเน้นเดินหน้าแบบช้าๆครับแต่มั่นคงพร้อมอาวุธที่ยิงไกลและทรงพลังมากครับซึ่งเหมาะกับผู้เล่นที่ชอบแนววางแผนนะครับแล้วก็ยึดพื้นที่นั่นเองครับซึ่งข้อดีของ Necron ที่แบบมันสามารถทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถเล่นได้นานได้ยิ่งขึ้นนั่นก็คือการที่ทัพพวกนี้ครับมีความสามารถในการกลบจุดที่เรียกว่าการผิดพลาดระหว่างเล่นได้นั่นเองครับถ้าเกิดคุณเดินผิดคุณตายมันก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้เรื่อยๆหรือคุณคำนวณการ move การยิงหรือการตั้งรับอีกฝ่ายผิดเนี่ย Necron ครับจะช่วยกลบจุดการเล่นแบบผิดๆของคุณได้นั่นเองครับแต่ถ้าเล่นผิดบ่อยๆคุณก็อาจจะแพ้แล้วก็ต้องเติมทัพสู้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ทัพต่อมาครับเป็นทัพที่อยู่คู่กับจักรวาล Warhammer มาอย่างยาวนานครับและเป็นขวัญใจของเหล่าพวก Xenomorph อะไรอย่างนี้เนาะนั่นก็คือ Tyranid นั่นเองครับคือกองทัพสิ่งมีชีวิตลุกลานจากต่างดาวครับที่กลืนกินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับโดยพวกเขาครับเป็นกองทัพที่มีความสามารถในการต่อสู้โดยการเล่นแบบ Overwhelm นั่นเองครับด้วยจำนวน unit ที่มีมหาศาลและความเร็วในการเคลื่อนที่สูงครับจุดแข็งของ Tyranid ครับคือความสามารถในการต่อสู้ในระยะกลางนั่นเองครับระยะใกล้ก็ดีระยะกลางในการยิงก็ดีครับซึ่งการใช้ทหารจำนวนมากครับเพื่อกดดันศัตรูและสไตล์การเล่นของ Tyranid ครับเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการความรวดเร็วในการเล่นที่ดุดันครับและอีกอย่างครับ Tyranid เนี่ยมีบ้านและก็สไตล์การเล่นที่ค่อนข้างจะเป็นกิมมิคของมันครับก็คือการเล่นแบบ Zerg นั่นเองครับหรือเอา unit เยอะๆเนี่ยไปถมไปถมแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาตีหรือจะเล่นแบบ unit ใหญ่ๆแบบพวกไคจูในหนังเนี้ยก็สามารถหยิบขึ้นมาเล่นได้ครับ ต่อมาครับอีกทัพหนึ่งที่สำหรับคนที่ชอบนักรบหุ้มเกราะสีทองนะครับผมก็จะแนะนำเป็นทัพอย่าง Custodes นั่นเองครับซึ่ง Custodes ครับเป็นทัพที่ถ้าคุณชอบการเล่นแบบตีประชิดการ move ที่รวดเร็วครับก็แนะนำเลยครับ Custodes ครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทหารขององค์จักรพรรดินั่นเองครับความสามารถหลักๆของ Custodes นะครับนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยเป็นทหารราบถึงแม้ว่ากองเขาครับจะเป็น unit ที่ค่อนข้างน้อยเนาะแต่เพราะจุดเด่นจุดนี้ครับจะทำให้เขาครับสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วและที่หลักๆเลยครับคือเขามีความสามารถในการโจมตีที่รุนแรงระดับต้นๆของเกมนั่นเองครับรวมถึงการ save ของเขานะครับก็ save ง่ายกว่าทัพหลายๆทัพเลยนั่นเองครับ และไม่ว่าคุณจะเลือกทัพแบบไหนครับไม่ว่าจะเป็น Space Marine Imperial Guard Necron หรือ Tyranid และ Custodes สิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกเผ่าพันธุ์นะครับให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณนั่นก็คือความชื่นชอบส่วนตัวของคุณนั่นเองครับอย่าลืมนะครับว่าการเล่น Warhammer ครับไม่ใช่แค่การเอาชนะอย่างเดียวครับแต่คือการที่คุณได้สนุกไปกับเรื่องราวของมันและการพัฒนาการของกองทัพของคุณไม่ว่าคุณจะเลือกกองทัพใดครับจักรวาล Warhammer ก็พร้อมที่จะมอบประสบการณ์ในการเล่นที่สนุกแปลกใหม่และท้าทายให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับการเริ่มต้นทัพในจักรวาล Warhammer 40K เนี่ยหลังจากที่คุณเลือกทัพที่คุณชอบแล้วครับขั้นตอนต่อไปเลยคือการสร้างทัพและเรียนรู้กฎของทัพตัวเองนั่นเองครับซึ่งแนะนำครับให้ผู้เล่นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะซื้อทัพขนาดเล็กก่อนอย่างกล่อง Combat Patrol นะครับซึ่งสามารถแกะประกอบเล่นได้แบบเบื้องต้นโดยทันทีครับเพื่อที่จะเรียนรู้ครับกลไกของเกมก่อนและค่อยๆขยายกองทัพเมื่อคุณเข้าใจในเกมนี้มากขึ้นครับ คุณสามารถเข้าร่วม community บนแพลตฟอร์มต่างๆได้ครับ Warhammer Community เป็นเว็บไซต์หลักของ Games Workshop ครับ ซึ่งจะมีข่าวสารอัปเดตรวมถึงบทความที่เกี่ยวกับเกม สามารถเรียนรู้วิธีเล่นและเทคนิคต่างๆได้บน YouTube นั่นเองครับ ซึ่งก็อย่าลืมครับช่อง Nerd Rage ครับ ก็มีสอนความรู้มากมาย รวมถึงการแนะนำทัพจากพี่ๆที่เขามีประสบการณ์ตรงจากการเล่นทัพต่างๆของ Warhammer ในรายการทัพนี้พี่อวย หรือถ้าสนใจในรูปแบบของอีกเกมหนึ่งนะครับ อย่าง Warhammer Kill Team ช่องเราก็มีวิธีการสอนในการเล่นเบื้องต้นให้แล้วนั่นเองครับ และแน่นอนครับว่าชุมชนของ Warhammer เนี่ยเป็นชุมชนที่รักใคร่และน่ารักกันดีครับ ในพื้นที่ของคลับเกมต่างๆนั่นเองครับ สามารถหาเพื่อนใหม่และได้รับคำแนะนำได้นะครับ และแน่นอนว่าร้าน Nerd Rage ของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกคนที่จะเข้าสู่จักรวาล Warhammer 40K และสนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปครับ ถ้าสนใจสินค้าไม่ว่าจะเป็น Warhammer 40K Warhammer Kill Team Warhammer Age of Sigmar หรือสินค้าต่างๆของ Games Workshop ครับ สามารถติดต่อมาทางร้าน Nerd Rage บน Facebook หรือที่ Shopee ก็มีนะครับ และในวันนี้ครับ เจมส์และทีมงานก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูกันมาจนจบคลิป สามารถให้กำลังใจทีมงานได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการ support ทีมงาน ถ้าทุกท่านดูคลิปนี้จบแล้ว อยากจะเล่น Kill Team Warhammer 40K หรือ Magic the Gathering และการ์ดเกมชั้นนำต่างๆ สามารถแวะได้เข้ามาที่ร้าน Nerd Rage Gaming Lounge ร้านของเราตั้งอยู่ที่สโมสรหมู่บ้านยิ่งรวยนิเวศ เลียบคลองประปา ร้านเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ ตามเวลานัดหมาย หรือสนใจสินค้าออนไลน์ต่างๆ สามารถแวะได้เข้ามาที่ Shopee Nerd Rage นะครับ